สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับสำหรับวันนี้อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบสามบาทนะครับปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยที่ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบสาม สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ราคา ยี่สิบสี่บาทแปด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ แปด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคาอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทหกสิบ สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ แปด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับและยางเคลฟยางก้อนถ้วยชั้นต่ำกิโลกรัมละ สามสิบเอ็ดบาทสิบห้า สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ หก สตางค์นั่นเองครับผมและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางขึ้นลงหรือจะไปทางไหนนั่นเองครับ